คุณ ขอบคุณพี่น้องเราชาวยุติรักทั้งหลาย โดยความเลื่อมใสในวันนี้ นางฟ้าหรือยาพิษใช่ไหม ด้วยความเลื่อมใส อ๋อ มือพิน เอาเลยครับ พี่น้องเราชาวยุทธทั้งหลายควรพิจารณาให้ดีว่าทำไมข้าเองถึง ไม่ค่อยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอง มันง่ายนิดเดียวว่าหน้าที่ของข้าไม่ใช่มาถ่ายรูปให้พี่น้องแฟนเพลง บ่บ่บ่ต้องใส่สสสสสมองคิดหลายอะนะ หน้าที่ของข้าคือมาร้องเพลง อยากทายก็ทายไปว่าตำรวจก็ได้จับได้ล่ะแม่นบ่ เออทายไปว่า พี่น้องชาวยุทธข้าเองนำประสบการณ์เรื่องเหล่านี้มาแชร์ ในทุกวันนี้งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืองานเฟสที่เขาจัดระบบเอาไว้ เรามีความสุขเสมอกันทั้งหน้าทั้งหน้าและทั้งหลัง บาที่นี่คันผู้ใดก็อยากทายคันทายแห่ได้กอได้ขอได้ก็เอาเราผู้ใดก็อยากทายมันกลายเป็นความวุ่นวายของศิลปินนะครับมันไม่นิ่งพอผู้อยู่ทั้งหลังก็ว่าอู้มาห้องเพลงหรือมาทายลูก ก็เลยว่าแฟนเพลงตามสบายนะครับใครอยากทายก็ทาย แต่ห้ามตดเด้อห้ามตด ทายลงไป นั่นว่า แต่มันก็มีอยู่กันผู้ใดหนาผ่านออยก็ทายให้อยู่ นั่นว่า <laughs> อันซุ่มไทยอันอันอันไทยไทยภาพบ่ขึ้นมาไทยรูปบ่ขึ้นกล้องนั่นแหละ มันบ่ขึ้นกล้องแล้วนะแบบนี้มันขึ้นได้แต่ต้นเท้า <laughs> บ่ขึ้นกล้องอะไทยไม่แน่ไหมไทยแน่มันบ่งามเบิ่งหน้าเจ้าของดูบัดนี้เนี่ย <laughs> ตามลำบากเลยครับตามลำบาก ที่พูดวันนี้เพื่อทำความเข้าใจ ในชุมชนที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันต้องทำความเข้าใจไม่งั้นมันไปยาก ประกาศประกาศ เพื่อความเข้าใจแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความเข้าใจ เสียงเว่าอยู่นี่บ่เป็นเสียงอบตเด้อ เสียงนี่ล่ะเสียงผู้เว้านี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮา <laughs> ประกาศกลุ่มหนุ่มสาวเด้อกลุ่มหนุ่มสาว อันคุ้มโรงเรียนคุ้มกลางบ้านนะบอกคุ้มวัดได้ว่าพระป่ามาฮอดแล้ว พระป่าจากกรุงเทพจากชลบุรี มาทอดถวายวัดบ้านเฮาเด้อ ฉะนั้นออกมาเด้อกลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มหนุ่มสาว แจกไอ้ไทยมามาหลามา ไปพูดกินปลามาพี่กินเขา บุญบ้านเฮาใหญ่อายเพิ่นดาลาเด้อ อันซุปกินเหล้าเด้อซุปกินเหล้า ใจอยากกินเจ้าผู้เดียวเด้อ <laughs> เรียกตุงขาจ้า